สวัสดีครับ ผมโต้จากทีมติดตั้งนะครับ วันนี้จะมาอธิบายวิธีการใช้งานเมนูหน่วยการวัดนะครับ ในระบบงาน PM นะครับ ว่าใช้งานยังไง เมนูนี้นะครับ มันจะเกี่ยวเนื่องกับ เมนู check sheet สร้าง check sheet นะครับ ในส่วนของค่าวัด ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ check sheet กดสร้าง check sheet ตรงนี้ถ้าเราเลือกเข้ามานะครับ เราจะเจอในส่วนของค่าวัด ตรงหน่วยวัดตรงนี้ครับ ถ้าเราไม่ได้เซตหน่วยการวัดตรงนี้ไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง free text ให้เราพิมพ์หน่วยนะครับ ผมจะพิมพ์เป็นแอมป์ เป็นโวลต์ก็ได้นะครับ ก็อิสระเลยนะครับ แต่เมื่อไหร่นะครับที่เรามาเซต หน่วยการวัดตรงนี้ไว้นะครับ วิธีการเซตก็กดปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะครับ ผมกดเพิ่มแถวนะครับ แล้วผมก็กดเลือก ผมใส่เป็นแอมป์นะครับ ประมาณนี้แล้วก็กดบันทึก นั่นหมายความว่าผมเซตหน่วยวัดเป็นแอมป์ไว้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในหน้า สร้าง check sheet นะครับ ตรงที่เดิมเลย มันจะเป็น dropdown ให้เรากดเลือกนะครับ ข้อดีก็คือว่า เราจะไม่ต้องมาพิมพ์ใหม่ทุกครั้งนะครับ ก็คือกด dropdown ได้เลย แต่ข้อเสียถ้าเรายังไม่ได้เพิ่มหน่วยวัด ในหน้านี้นะครับ ในหน้านี้มันจะพิมพ์ free text ไม่ได้แล้วนะครับ สมมุติผมใส่เป็นโวลต์ นี่มันขึ้นสีแดงก็คือเรายังไม่ได้เพิ่มหน่วยนี้เข้าไปในระบบนะครับ ก็จะมีข้อดีข้อเสียนะครับ ประมาณนี้ สำหรับเมนูหน่วยการวัดนะครับ ในส่วนของระบบงาน PM ก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ